ในช่วงต่อไปก็จะมี
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรสัญจรออนทัวร์
ดนตรีนะครับมี ของน้องๆนักศึกษานะครับ
พบกับผมประดับพันธ์คุณเมืองครับ
หลาย
หรือประดับคนเดินนั่นเอง
กลุ่มนะครับก็จะมาบรรเลงเพลงให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับในช่วง
วันนี้ครับเข้าสู่ EP ที่ 2แล้วของเกษตรสัญจรออนทัวร์ของเราซึ่งเป็นรายการที่ต้องบอกว่า
เย็นๆนะครับค่ำๆนิดนึงบรรยากาศสบายๆนะครับ
จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับภารกิจหลัก ของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติที่ต้องบอกว่า
ก็
เราจะนำนิทรรศการและองค์ความรู้ต่างๆนั้น
ทานอาหารกันซื้ออาหารแล้วก็นั่งที่ร้านได้นะครับ
ไปสัญจรตามที่ต่างๆเพื่อที่ให้เกิด
บริเวณแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดนะครับ
ความรู้จักเพิ่มมากขึ้นสำหรับพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้
บริเวณรอบๆจุดที่เรานั่งจะมีถังขยะนะครับ
แน่นอนครับประดับอยู่ที่มหาวิทยาลัย
ไว้บริการทุกท่านนะครับก็ขอความร่วมมือ
ราชภัฏวชิราลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งต้องบอกว่า
นะครับช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ก่อนลุกจากที่ไปนะครับ
ได้รับเกียรติให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาร่วมจัดงาน
ขยะบนโต๊ะนะครับช่วยกันเคลียร์ลงถังให้นะครับ
และร่วมในพิธีเปิดตลาด Hag Na Market นั่นเองครับ
ขอความร่วมมือนะครับเพื่อ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญประดับและเกษตรสัญจรออนทัวร์จะพากิจกรรมอะไรมาที่นั่นบ้างแล้วนะฮะ
ท่านที่มาใช้ต่อไปจะได้มี ที่นั่งที่สะอาดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับถังใบเล็กไม่ต้องกลัวจะเต็มนะครับเรามีเจ้าที่ดูแลเรื่องรักษาความสะอาด
ต้องบอกว่า ต้องติดตามกันในช่วงต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รอช้าครับไปดูบรรยากาศกันแล้วครับไปเลย
นะครับเดี๋ยวคอยช่วยเก็บให้นะครับ
ตอนนี้ประดับก็อยู่บริเวณของบูธนิทรรศการจากทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติต้องบอกว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์ให้ขนาดพื้นที่เรามาถึง6 คูณ 4 หรือ 24 ตารางเมตร ซึ่งประดับก็ได้นำสิ่งต่างๆที่ต้องบอกว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบตามรายการที่บอกว่าเกษตรสัญจรออนทัวร์ประดับก็จะนำสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์การเกษตรออกมาสู่สายตาคนด้านนอกผ่านกิจกรรมดังกล่าวนี้เองนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับประดับจะขออนุญาตเล่าเบื้องต้นว่าพิพิธภัณฑ์การเกษตรมีภารกิจหน้าที่อย่างไร โดยผ่านนิทรรศการแนะนำพิพิธภัณฑ์การเกษตรเบื้องต้นผ่านบิลบอร์ดนะฮะแล้วก็สามารถเดินเข้าชมแล้วเนี่ยทราบได้ว่าเรามีภารกิจอะไรบ้าง และเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นเองนะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับเรายังมีเรื่องราวของนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงที่ประดับนั้นจะยกองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ก็คือเกษตรพอเพียงเมืองที่เป็นตัวเด่นตัวชี้วัดว่าใครที่สามารถมาชมบูธแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะสามารถนำกลับไปใช้ได้โดยง่าย หรือเป็นการทำเกษตรได้โดยง่ายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในบูธขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ยต้องบอกว่าอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์การเกษตรและองค์ความรู้นวัตกรรมเกษตรเมืองนั่นเองครับและที่สำคัญครับงานนี้พิเศษนะครับด้วยได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัยเราก็เลยมีความพิเศษหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าวันนี้เราได้เชิญพี่มะเดี่ยวหรือว่าเป็นเจ้าที่ภายในของเรามาพร้อมกับน้ำอ้อยคั้นสดของเขาเพื่อที่จะมาสร้างสีสันให้กับคนที่มาเที่ยวตลาดในครั้งนี้ และที่สำคัญครับพี่มะเดี่ยวยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถให้องค์ความรู้เกี่ยวกับภาคการเกษตรได้ไปในตัวด้วยครับบรรยากาศภายในบูธของเราจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับมา
Can't you see I'm here? Won't you pick me up again? Falling down, I'm falling. Can't you see I'm here? Won't you pick me up again?
สุดท้ายนี้ครับขาดไม่ได้ครับน้ำอ้อยอินทรีย์จากพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติครับต้องบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับรายการเกษตรสัญจรออนทัวร์ของประดับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้ำอ้อยอินทรีย์ตัวนี้ฮะปลอดสารเคมีกินแล้วชื่นใจ กินแล้วต้องวัดได้สุขภาพดีต่อร่างกายอย่างแน่นอนครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านกินอยู่ดีหรือง่ายครับมาที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติจะได้รับประทานน้ำอ้อยอร่อยๆอย่างนี้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นมาชิมกันเลยครับ ชื่นใจ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบรรยากาศตลาด Hag Na Market นะครับณมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต้องบอกว่าประดับและรายการเกษตรสัญจรออนทัวร์นั้นได้มาบุกถึงถิ่นนักศึกษาครับและต้องบอกว่าได้นำความรู้องค์ความรู้ต่างๆจากพิพิธภัณฑ์การเกษตรตามภารกิจของรายการสัญจรออนทัวร์มาเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศตลาดครั้งนี้นั่นเองครับซึ่งหากสังเกตตลอดรายการครับสังเกตว่าบรรยากาศนั้นชิลๆสบายๆและที่สำคัญเดินเข้ามาบูธของเรานั้นก็ได้องค์ความรู้ได้กินของอร่อยและก็ที่สำคัญได้รู้จักกับเรามากขึ้นเองครับเพราะฉะนั้นประดับจะไปสัญจรออนทัวร์ต่อไปที่ไหนอย่างไรโปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับซึ่งสุดท้ายนี้ประดับและรายการเกษตรสัญจรออนทัวร์ครับต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก้าวผ่านภาวะวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ไปด้วยกันให้ดีนั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับประดับต้องบอกว่าครั้งต่อไปจะไปที่ไหนและมีอะไรตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะครับสามารถติดตามประดับได้ที่ www.wisdomking.or.th หรือง่ายสุดครับ Facebook พิมพ์เข้าไปว่าพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติต้องบอกว่าจะขึ้นเพจหลักของเราทันทีหรือฝากติดตามอีกหนึ่งเพจคือร้านกินอยู่ดีครับก็จะพบเจอและที่สำคัญมากกว่านะครับช่องกษัตริย์เกษตร Channel นะครับก็สามารถติดตามเกษตรสัญจรออนทัวร์ของประดับนี้ได้อีก EP ต่อไปอย่างแน่นอนครับสำหรับช่วงสุดท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ